ครับวันนี้ผมก็จะมา สอนวิธีการให้แนวนะครับ การก่อเสาก่อผนังครับ ครับก็จะแบ่งมาถึงนี่5 เมตรครับ แล้วก็จะแบ่ง ระยะห่าง ต่อเสา1 เมตรครับ
ฉากไม่เอามา5 เมตรขีดก่อ5 เมตรเอาฉากมา วางฉากก่อนนะ
ด้านนี้ก็ เอาแค่4 เมตรนะครับ
ฉากวางหาจุดตัด ฝั่งนี้ อยู่ตรงไหนอะฝั่งนี้ไม่มีคนให้แนวอะ จับดิ ฉากอีกตัวนึงมาวางครับ เอาฉากวางขีดเลย
ขีดได้ปะ
ผิดหรือเปล่าดูดีๆ ขีดผิด จัดวางฉากใหม่ ฉากวางตรงไหน นี่ วางทาบเส้นไป ไม่ทาบเส้นไปนี่ แล้วขีดตรงแนวนั้น ขีดไป ขีดครับ มันจะได้ center จริงหรือเปล่า เดี๋ยวต้องวัดระยะใช่ไหมเพราะเราไม่รู้ว่าเราได้หรือเปล่าแต่ตอนนี้ให้ฉากไปแล้ว เอาต่อไป หาแนวเสา
ฝั่งนี้ยังไม่ได้ขีดเลย
เอาขีดบอก ผนังกว้างเท่าไหร่อ่ะ กว้างเท่าไหร่
กว้าง22 คูณ 22 เซนครับ
เสานั่นน่ะเสา ผนังยาว80เซนไม่ใช่เหรอ
ผนัง80ครับ
เอาแล้วได้ขีดเสาก่อนหาเสาให้ได้วัดขนาดให้ได้เสาก่อนเธอมาทางนี้ เธอวัดไปด้านนี้4 เมตรด้านนี้กี่เมตรด้านนี้กี่เมตร
ด้านนี้4ครับ
4ฝั่งนี้ไปทางนี้ 5 เอาทีนี้เอาเสาขนาด22
5 ครับ
คูณ 22เอาวัดขนาดเสาครับ ทุกคนดูนะเดี๋ยวของตัวเองต้องทำเองนะ
เท่าไหร่วะออกฝั่ง
อ่านช่วยกันอ่าน
อันนี้เป็นเส้นที่ไม่ได้ครับที่ไม่ได้ระดับครับมัน22 ครึ่งครับ แต่จริงๆแล้ว
ทำให้มันได้ดิ22กับ22ดิ วัดได้ 22กับ 22ดิ
เช็ค เอาฉากขึ้นอีก
ขีดเลยนั่นน่ะฉากมันมีอยู่แล้ว 22 คูณ
นั่นแหละ
22อ่ะวัดขีดไป ขีดเดี๋ยวเต้าลง เต้าลงเลยขีดถึงนั่นเอาฝั่งนี้แล้วเดี๋ยวดีดทะแยงด้วยทะแยงได้เท่าไหร่เอาฉากมาตั้งทะแยงด้วยเลย เอา ฉากมาวางทะแยงด้วยเลย ดูซิเช็คตลับเมตรเช็ค เส้นทะแยงมุมที่ได้เท่ากันไหมตอบเท่าไหร่ เอาตอบ
ทะแยง30ครับ
30ฝั่งนี้30ด้วยไหม
30 ครับ
30 ถูกต้องจากนั้นเนี่ยเราหา center ของเสาต้นนี้เราก็ใช้ขีดเส้นทะแยงมุมเลยขีดเส้นทะแยงมุมเลยค่ะฉากเนี่ยวางเลยขีดเส้นทะแยงมุมเลยเนี่ยดินสอขีดเอาเต้าขีดก็ได้ให้เป็นเส้นทะแยงมุมดูจุดตัด ดูจุดตัดนะอีกฝั่งนึง อีกฝั่งนึงด้วยจุดตัด จากนั้นเราทำเส้น